สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กันในช่อง All Game นะครับ วันนี้เราจะมาสปอยโคลาโบเดือนหน้า ซึ่ง Line Rangers ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับ โคลาโบเดือนหน้าเป็น โคลาโบชื่อว่า สูตรลับตำรับดันเจี้ยน ส่วนตอนนี้ตัวละครที่จะเข้าเกมมีแน่นอนแล้วนะครับ 3 ตัว ตัวแรก ไลออด เป็นพระเอกครับ ตัวที่2มาชิวน่าจะเป็น นักเวท สายเวทแน่นอนครับตัวนี้ ตัวที่3ชิวเช็ค เดี๋ยวผมขึ้นรูปทีละตัวให้ดูนะครับ มาดูกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่เกมออกมาสปอย ไลออด ตัวนี้น่าจะเป็นแท้งแน่นอน 100% ครับ สายพลังแน่นอน ตัวที่2มาชิวน่าจะเป็นสายเวท สายไหวพริบ ส่วน ชิวเช็คน่าจะเป็นสายว่องไว ส่วนตัวที่4ยังไม่ออกมานะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น ตาลุงคนแคะ เซนชิแน่นอนครับ จากการคาดเดานะครับ จากการเดาธาตุ ผมว่าไหวพริบรอบนี้น่าจะเป็นธาตุไฟครับ ส่วนไลออดน่าจะเป็นธาตุน้ำ แท้งน่าจะเป็นธาตุน้ำครับ ส่วนไหวพริบเป็นธาตุไฟ ส่วนสายว่องไวก็น่าจะเป็น ธาตุใบไม้ ส่วนตัวฟรีน่าจะเป็น ส่วนตัวฟรี จากที่ผมเดานะครับ น่าจะเป็น ธาตุไฟ สายเท้ง รอบนี้น่าจะเป็น สายพลัง ผมว่าเป็นธาตุน้ำ ส่วนไหวพริบเป็นธาตุไฟ ส่วนธาตุว่องไว ความว่องไวน่าจะเป็นธาตุใบไม้ ส่วนอีกตัวเพื่อนๆลองเดากันมากันดูนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ ว่าจากการเดาของผมแต่ละตัวจะออกมาเป็นแบบไหนครับ ขอบคุณทุกคนที่ รับฟังจนจบนะครับ ใครมีข้อเสนออะไรก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใครมีความคิดเห็นแบบไหนก็แสดงไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ